สวัสดีค่ะ ดิฉัน แอดมินพลอยชมพูพลลม และแอดมินธนทรบุญนาคที่เป็นตากล้องนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่เบญจบรรณราชวิทยาราชบุรี เราจะมาตามหาเน็ตไอดอลกันที่นี่ และจะเป็นใคร เจอแล้ว พี่ขาสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ พี่ไมค์ค่ะ ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ชื่อนัทนาลี นามสกุลชัยมงคลมณี ชื่อเล่นชื่อไมค์
อยู่โรงเรียน
อยู่เบนค่ะ
ค่ะอะไรคะ
อยู่มห้าทับหก อายุตอนนี้สิบหก
ค่ะ มีแฟนยังคะ
มีแล้วค่ะ
อ้ามีแฟนแล้ว ชอบอะไรคะ
ชอบ ที่รักสัตว์
อ๋อ มีรักสัตว์ค่ะ ชอบสีอะไรคะ
ชอบสีม่วง
ชอบสีม่วง รู้จัก มารู้จักเพื่อนสนิทพี่เขากันค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อณัฐยาวเรื่องสิค่ะ ชื่อเล่นชื่อไม้
ชื่อไม
ชื่อเหมือน
ค์ชื่อเหมือนกันเลยเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนสนิทกันพอช่วยยืนยันหน่อยได้ไหมคะว่าพี่เขาเป็นคนดี เป็นคนนิสัยดี เรียนเก่ง
อ่าเป็นคนนิสัยดีน่ารักค่ะ
ก็ตามนั้นนะคะ เอาลงเพจได้นะคะ perfect ขนาดนี้นะคะ ก็สมควรแล้วนะคะ ถ้าใครจะติดตามก็ติดตามในเพจเราดีกว่า เพราะว่าพี่เขาเล่นไลน์อย่างเดียวจะแอดกันไม่ได้อะไรอย่างนี้ อ๋อ ก็แค่นี้แล้วเนาะ เนี่ย ดูหน้าพี่เขาไว้ ดูหน้าพี่ก๊อตกัน เออ เออ นั่นแหละ เออเขาเป็นคนน่ารัก โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อน เจอกันอาทิตย์หน้านะคะ กับคนที่สอง ก็เป็นอาจจะเป็นเน็ตไอดอลคนที่สองนะคะ ก็สำหรับนี้ บ๊ายบายค่ะ